Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasul.
มุนาวันนี้เราจะมาทำอะไรกันลูก
ไข่ผัดพริกขี้หนูค่ะ
โอเค ค่ะ
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad.
ส่วนผสมของไข่ผัดพริกขี้หนูนะคะ มีไข่ไก่ น้ำตาล กระเทียมสับ และพริกขี้หนูสับ ซอสผัด กุ้งแห้ง ตัวแบน น้ำเปล่า น้ำมันพืช วิธีการทำไข่ผัดพริกขี้หนูนะคะ หนึ่ง ใส่น้ำมันลงไปพอสมควร แล้วก็เราก็เอาไข่ที่เราเตรียมวันนี้ทอดลงไปก่อน ทอดไข่ให้สุกก่อนนะคะ เราก็จะเขี่ยเรื่อยๆ เพื่อให้ไข่นั้นสุกเขี่ยแล้วก็คอยกลับ เห็นไหมคะ ไข่เริ่มสุก เริ่มเป็นชิ้นขึ้นมา เราก็ทอดไข่ก่อนเพื่อความสวยความน่ารับประทาน นะคะ ไข่สุกแล้ว เห็นไหมคะ พอไข่สุกดี เรียบร้อยแล้วเราก็จะตักไข่นี้ใส่จานไว้ก่อน พักใส่จานไว้ก่อนเพื่อที่เราจะไปผัดกุ้ง เห็นไหมคะ เนี่ยไข่สุก จากนั้นเราก็เอาน้ำมันพืชใส่ลงไปนิดหน่อย ตามด้วยกระเทียมกับพริกขี้หนูที่เราเตรียมไว้ ผัดให้หอมนะคะ เราก็เติมไปด้วยกุ้งแห้ง เอากุ้งแห้งผัดไป จากนั้นเราก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้แห้งและไม่ให้ไหม้ แล้วเราก็เติมด้วยซอสผัด ซอสผัดนี้ก็มีส่วนผสมก็คือ มีซอสหอย มีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลทราย แล้วก็แม็กกี้นะคะ นี้เราก็หรี่ไฟ จากนั้นเราก็จะเอาไข่ลงไปผัด คนให้เข้ากันนะคะ เนี่ยเราก็จะได้ไข่ผัดพริกขี้หนู ซึ่งเป็นเอกเมนูหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักกัน เราก็ลองมาทำให้ทานดูนะคะ นี้เราก็จะได้อีกหนึ่งเมนูนะคะ คือไข่ผัดพริกขี้หนู
شفيع الله حبيب الله نبي رسول الله خليل الله the friend.